สบายดีพี่น้องไปซื้อเข่าพัดเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้นะไปซื้อเข่าพัดมากินขึุดอ,อยากเข่าพัดทะเลโดนเลยไิกินโอ้ยอ,อยากกินเข่าพัดทะเลเลยไปซื้อเข่าพัดทะเลมากินโดนเลยไิกินเข่าพัดนี่ป้าตุ๊หลายเดือนลลออแล้วล่ะคุณชิบ่าว้วกันเลย ล้ายอยู่ห้านี่พี่น้องเศร้าหามันกี่เส้าหามพันกับสี่มีสี่สิบบาทายยพี่น้องล้าอยูนอฟพี่น้องน้องสี่สิบบาทเราจะมีแยงแนนด้วนหนอ่งก็เดอมีอันนันกระเทียมดองผิดดองเข้าหันมากินครับคนเล่าก็ไปกินกันในแบบนี้เลยพี่น้องเลยใสนะ่ไ่ไดีเรากะเทียมดองเราด้เอาถ้วยขึ้นมาน้ำซุปตนนั้น้กง พริกน้ำปลาเนี่โอ้มาเตนกันน้อยเดียวเนาะหวงยางจะคนหมาเห็ดแก่ดเบาเอาด้วยดสดัสัก่อนจะกินกระซิคอว่าโอ้ดูพีน้องเนาะว้าเรื่องคลิปเมื่อวานนี้เนาะอันนังท้องแลไเลิกท้งเยียนมากี่น้องเลิกทูงเยียนมากละยคคอย เห็นพ่อเพิ่นเมาเหรอคอยเลยบอกให้เพิ่นนั่นลงไปเห็ดกินเห็ดอยากไว้พ่อเพิ้ลพักพดกบีเกลเป็ดเกลไก่ถ่ายคลิปพร้อมเด้อท้องเราเนาะเขาไปจะให้ใครเอฟซีหักเองคนหรือเป่าเพิ่นนั่นเพิ่นก้นผู้จักถอยห้อยคว่ำหักโป้หักแม่อะไรนะอยเบิ่งแย่งเล้าวนะในความหมายของข่อยเขาบอกเพิ่นนั่นลงไปเห็ดเวียกให้พ่ออะไรเพิ่นพาเพิ่นวิ่ง อันท่ายคาลิปมาผัดเลยู่ในสวนแล้วก็ว้าให้ปหอกลาะเบ้าพับไก่สะเล่ผู้อเละแค่แล้วก็ขี่รถถีบขึ้นมาเบ้าอยู่ในทางแปลวสรุปว่าลงไปเบ้าสื่อๆเพได้เป็ดเรียบยังให้่อเลยคอยก็เลยใหย้คนวันนี้เล้วคอยก็มาอ่านคอมเมนต์ได้เหมือนเศร้าที่น้นองอ่านเบิ่งคอมเมนต์นะโออแมนควมำคอยใหย้ฮันเอฟซีก็คิดคือคอยกันหลายคนลงมาเพื่อยังเขาจะเบ้า ทันทีมันยังสิลงมาเพื่ออะไรปะหนึ่งเขา่าเ็ดของกินไว้ให้พอ่อพักพดดีเกลือเป็ดเกลือไก่ข่อยน้องเขาอบอกเพิ่นลงไปเห็นนะ่อยบ่ได้บอกให้เพิ่นนั้นลงไปเลาะว่าให้พอ่ออะไเลาะถ่ายคลิปใส่ัวในสวนแล้วก็ขึ้นมาได้ข่อยบ่ได้บอกเพิน่นแบบนั้นพี่นอ้องเออข่อยว่าเพิ่นขึ้นมาปุ๊บไปเช็คเบิ่งคลิปมันกระหายนานี่ิ่นกระหายนี่นเลย อันนี้พราะว่าเฮาถ่ายคลิปน้อพี่น้องเนาะเฮาก็อยากให้คนอื่นเห็นหวาน่าเปล่าหน,นหัดพอ่ออ่นเป็นคนหู้จักกลัวหัดพอ่อหัดแม่อันนกระตั้นยูต่อผู้มีพระคุณ้นน้พี่น้องเนาะถ้าเราผัดไปหลอกถ่ายหัวถ่ายแเคเ่์ว้าวเกือบเบอเกอร์ฮอตเพสบอเนาะมากก,าากว,าว่ากระห่ายคนชุดคนชุดคนชุดเขาบอกได้ห้ายเลยถ่ายคลิปกับห่าอยู่หลังเอาหลังคลิปเอาไปได่า ฝอยบากนั่งท้องฝอ,อ,อยบอกให้เจ้าหันลงไปเห็ดหยังฝอยบอกให้เจ้าลงไปอุ่นเขาเย็นแหล้วเห็ดเอากินไปแหล้วเอาหน้าเอานหาอน้าไปแหร้วกินฝอยบอกนะเนาะเพื่อเบ็ดเพื่อไก่พดทพักพดทธมีแหล้วเห็นพ่อพางนี่นะทุว,วันไปถ่ายเรานัง้งเราเมาเส้นปลาขี่เรถขีถถถ่ล่มคุมล่มคุมคนเมาฝอยบอกเพิ่นไปเบิ่งแยงพอเพิ่นเดินท้องฝอบอกเนาะว่าเราไปหลอกถ่ายโอ้ยคือเห็นในคลิปมันจะไป เขาเว่าในสิ่งที่มันเป็นความจริงเขาอะไรใส่ไร่ป้ายสีให้เล็กน้อยเลี่น้องเด้ออันนี้เด้ออันนี้คอยพอบอกอันนี้ค่อยคันว่ได้บอกให้เราไปหลกถ่ายคลิปในสวนคุณ่อบอกเราไปเหตุนาทีนาทีของลูกที่จะต้องเบิ่งแย่งพออุ่นข้าวอุ่นน้ำพดพักพดมีเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วและจังขึ้นมาเด้คอค่อบอกนั่นคุณ่บอกเพื่อนนะยูน,ยนี่้าเราล,ลงไปปุ๊บี่เนาะหนึ่งขา้าวอุ่นข้าวเย็นในพอ เป็ดองกินของอยากวางไว้งุมไว้อย่างดีเนาะอะไรขึ้นมาอะไรก็พดพักพดมีเกลือเป็ดเกลือไก่ถ่ายคลิปรับรองว่าเอฟซีถกคนต้องยอ่องเราอยู่ในกล้วหไม้ของข่อยนั้นยิงเราลงไปถ่ายคลิปขนะ่อยแก็บให้เล่านะมีเอฟซีนั่นเบิง่งเราอยู่ในแง่ดีแหนนะพี่น้องว่าซิซข่คยก็บอกขึ้นว่าเราจะไปถ่ายคลิปโลซื้อเพิ่นขึ้นมาปูข่อยเซ็กบังคลิปข่อยก็อยากให้ข่อยเพิ่นหลังกล้องใส่พี่น้งองเลย บริตีดอกคำนี่แต่บอกแต่อนแต่โด,ดยโดยเขาบอกเขาอนกันโดยสื่อๆไดถ้าแม่นว้ามือใดปุบคอยบ่ได้ลงไปคุมให้เราเห็ดเวียกในเ่เราสีบอ่อเห็ดเราไปหาผอเราเรากับบ่อเห็ดเดอนี่นองเดินนี่ค่อยเว้าไปตามความจริงเดิน,นั่งทองเนี่ยเราหมักให้คนมายืนคุมเราเราจังเห็ดถ้าบบยืนคุมเลยบิแต่ย่าฟังให้เราลงไปสื่อ,อแล้วเราก็ลงไป เขาบอกรายละเอียดอะไรลงไปนะหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเห็ดกินเห็ดอยากดครพักโดมีเพื่อเป็ดเพื่อไก่ให้พ่อเจ้าเด้อพอเราเมาแล้วลุงคงนั้นอาบาซี่เนาะลุงคงเมาแล้วเห็ดให้เราในเด้อท้องเดี๋ยวบอกลงไปนั่งตายคิพให้ลุงไห้ป้านะเบิ่อนพอมีคนหักคนแพงเจ้าแปลว่านะพี่น้องในความหมายของข่อยเนาะเขาบ่คขึ้นาเนาะคำสั่งข่อยเลยขั้นข่อยว่ลงไปเผาไปแยนงเราเนี่ยเราบ่อเฮ็ดเวียดนาม คืออยู่เพื่อนคือการคอยบึงเราเห็ดเวียรเราต้องได้บอกได้เจนปากเปียกว่าสิซะเตเป็นยังเขาจังเลี้ยงเราพี่น้องครอบครัวอีกต้นคอยอยากให้เล่านะมีคือบ้านคือเมืองได้อยู่บ้านเพื่อนคนเล่ายังน้อยนะคะเรื่องให้เล่านะวิทย์จากภัยอันตรายเออเรื่องของเรื่องเรื่องขอจะบอกเรื่องแบบเป็นยังต้องเลี้ยงเลี้ยงอีทาําไมเขาอยู่สองคนพ่อลูกเขามันก็ดีแล้วนะ ในยิบสำนึกของความเป็นคนของข่อยเราก็เป็นเด็กโน้อยที่หนึ่งเนาะทากับเมตตาต้นสงสารเราก็เป็นคนเป็นมนุษย์ค worries, between, car, Ó, ือกันนาต่าอะไรเอาน้ำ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 ห้องน้ำมา่งน้ำพี่น้องเลยเอานี่แหละพี่น้องไปสรุปาขคอยขอเบาสานีเด้อพี่น้องเด้อเอากับ่ได้ ใส่ลล่ป้ายสีเด็กน้อยโบแมนสีเอาเด็กน้อยมาประจานใส่ไล่ป้ายสีโบแมนเลยมันเป็นไปตามความจริงสิ่งี่อยเว่านะนว่าในสิ่งที่เขาเห็นกันเนาะแม่มาพี่น้องค่อยโบกคุ้มเราเราโบมีทางเราสิเ็ตเราไปนอนเซยเราไปเล่นเซ้ยเกินเกินพอแล้วกันทเราก็ได้บอกป่ะดวนั้นนั่นั่งท่านอยู่ห่วงคอยแ้วขคอยนั่นทั้งบอกทั้งสอนทั้งให้พ่อเราหมักห้าเลยท่านเล่าดีนี่เล่ากโอุ้ยกนยืงขึ้นหมแล้ว ได้เดยกใครหน่เอ็ดโลดันห้องอ่านนะบ่ความจริงเด้อเนี่ยเด้อมาม่าพี่น้องมบ่ร้ายเลยกินเก่าก็เด้อพี่น้องเด้อหิ้มเก่าเลยยุ่จะกระตุกก่อนอาก,กระตุกดีดีเนี้ยมเด้อน้ำหมดพี่น้องเขาเขามาจงหน้ำมออมาแล้วมันสูงพี่น้องไปให้ปุ๊บ มูว่านมันก็ห้านคนสักโซนโซนบวชจำกันห้านก็ต้องห้านอยู่หลังกองใช่เดี๋ยวห้านก็นากองกันบ้างมมาห่าหลังกองเด้อ yani จ้าไม่น้อยเดี๋ยวเอาเด็กมาประยานหลาย่บ้างซีก่ะเฮาหักเฮาแพงเด็กน้อยเฮาก็ต้องบอกต้องสอนในสิ่ง <M> ที <cm>. <ๆ>่มันถือมันต้องมันสมมันควร เอาเงินโอนเด้อไอ้เล่เอาเงินโอนเด้อผมมีเงินสดไหนบออะไรก็เลยว่าอิีกสัตว์ ยาเข้าวพัดจะโดนแล้วบริจินพี่น้องเลยเลยขึ้นยามันคือในการกินกันกลางบนกลางอ้นอันน่ะชื้อเป็ดน้ำพวันพวันเราอยากขายเนาะเนาะสงการใครอยากซื้อจะสั่งมาเด้อพี่น้องเด้อสองเซนกี่เป็ดนั่นอ้วนมันบักใหญ่เป็ดพวันนั่นมลซื้อซอยสองโตห้องก็จะกินน้ำพวันจะกินน้ำ เอาห่อนองแหงนะมากินทอไปเลย

Kai đi nó nằm nằm nó bơi dù bơi sào lượt Mi ta càu không khoi nằm chai mặt chị côn không có đấy không có này เอาอย่าคนขายน้ำเนาะบอกกาเส้นนกน้ำไปน้ำก็น้ำนี่ก็ขึ้นราคาพี่น้องเอยน้ำก็น้ำกินน้ำอยากไม่ได้น้ำแพงๆของคุเมร์นี่แพงเมื่อถูกันพันแนวันยังทุกอย่างมันต้องซื้อนะ ตรงคิวอามมานไหนเด้ใอใไอหาของที่อยู่ลาวนะี่กระแพ้เงินไทยขึ้นยังจะขึ้นไปตามๆกันพี่น้องทั้หมดเงินบาทขึ้นพวกแซงไปเนาะของทุกอย่างนี่ก็ขึ้นไปตาม,ตามเงนินบาทเ,าาเาพราะว่า ของทุกอย่างนั้นมาจากไทยมาจากจีนมาจากเวียดนามมาส่งประเทศเราเล่าเขาบริมีอย่างเี้มขดงเลนะืา้าค้า,นายน้ำเหมือนกัน อากาศกันเดียวห่อนเดี่ยวน้ำเดียวกับมันยังพายุห่อนเขามากกับเจ้าเว่านะซงสมเมอ่์นฮักเซโนเนี่ยบ่มีฝนมีแต่แบบลมลมแงงลมพอดีอันนรับสบายอันควยหันครอบครัวกันมันนอนอยู่เดินนี่แหละพี่น้องไเดินกันหน้าบ้านเมื่อถุกเมื่อเพราะว่ายังมันห่อนนอนในมันคือว่ามันคือเตาอบเนี่ยเอาก็เลยมันนอนอยู่ในนี่มันนอนในเลยลมอากาศมัน่วงเนาะลมฝัดด้วยจ่วยเด็กมาเปิดปันลมแสนนะพี่น้อง ลาไปกดเดาคลิปหนี่เรือพี่น้องพ่อก,กันคลิปใหม่ลวจ้า